อ่ะเอาละครับก็กราบสวัสดีทุกท่านนะฮะวันนี้มาอยู่กับ map รางตายนะกับ map เอ้ยกับคลิปเต็มๆเลย สองสามวันนี้ก็เล่นแบบ story นะแบบรางตายบางฉากนะ คราวนี้มาเล่นแบบคลิปเต็มๆเอ้ยเพื่อนจะรีบไปไหนแป๊บนึง ใส่หินกันยัง เออใครก็ได้ซื้อหินมาเยอะๆนะผมซื้อผ้าพันแผลมา เอ้ยหรือว่าจะไปซื้ออีกอันนึง นะซื้ออีกอันนึงนะ เอออันนึงอันนึงแหละเผื่อมีใครตายสองคน รอด้วย เก็บเก็บอีกอันแล้วกัน ลากมาลากมา เออ ไปเพื่อนอย่า อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป อะ ผมไม่รู้คลิปนี้จะมีบางฉากที่แบบลง story หรือเปล่า แต่ story YouTube ผมมันก็มีน้อยนะทุกคน มา ไป ใครจะขับเอ็งขับเลยเฮ้ยเอ็งอย่าเอาอันนี้ดิ เอ็งเอามาเอามาแบบ กดอะไรนะกด Z ใช่ไหมเออเอา ทำตกเฉย อย่ากระโดดกันนะ นะอย่ากระโดดกัน อ่ะเอ็งเก็บมาเลย เก็บอะไรอ่ะ เก็บอันนี้เหรอ ขับเลยขับขับเออ เราเราไม่ขับนะเราขี้เกียจ อยากดูทางทุกคน มายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BonBHammop นะฮะ วันที่วันที่ยี่สิบเจ็ด มีนานะครับทุกคน อันนี้อะไรเนี่ย สหรัฐอเมริกากรกฎากรกฎาหนึ่งเก้าแปดแปด ห้าปีนี้ปีหนึ่งเก้าแปดแปดเดี๋ยวในเกมอะคศคศคศนะ เพื่อนจะอันนี้จำเป็นต้องวางด้วยเหรอ เฮ้ยเหลือกันกี่คนแล้วเนี่ยเบคอนมาก่อน เออมีนี่ตีซอมบี้ทุกคน ถ้าตถ้าตอนมืดมันจะมีซอมบี้ใช่ไหมแล้วก็ ไอสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ๆอะ ที่ผมลง TikTok ไปอะทุกคนจริงๆมันมีที่กั้นไม่ใช่เหรอหรือว่ามันต้องซื้อ ผมเห็น TikTok เขา TikTok เขาทำกันอยู่ หรือว่าเขาเล่นนานแล้วนะ เขาน่าจะแบบซื้ออะไรกันเยอะนะฮะ เอ้ยพวกเองมีปืนป่ะ ผมไม่รู้นะว่าปืนเงินเนี่ยเอ้าเพื่อน เบคอนเบคอนรุด เอ็งอย่ากระโดดเพื่อน เล่นครั้งแรกผมเคยกระโดดแล้วตก เรียบร้อยเลยตก ถ้าเพื่อนไม่รู้ก็คือโอ้โหเดินกันเดินเดินกันฉ่ำเลยนะ ชีวิตจริงคือขาแบบปวดมากเลย ไปไปอย่ากระโดด ไม่มีที่กั้นไม่เป็นไรหรอก เอ้ยเนี่ยกระโดดอีกแล้วเนี่ยกระโดดเพื่อ กระโดดเพื่ออะไร ขึ้นมา นั่น ออกเกมไปแล้วหนึ่งไปไม่เป็นไรสองคน สองคนก็ได้ สองคนเองเหรอ มันจะช่วยกันได้ปะ จริงๆผมตั้งเป็นประมาณห้าคนนะ แต่เข้ามาสามคน อืม มันเข้ากันมาน้อยจัง นะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เขาเอ้ย เพื่อนขับไปเร็วๆเลย พวกคาวบอยใช่ไหมเนี่ย พวกคาวบอยแน่เลย ผมไม่มีปืนสู้ทุกคน ผมก็เลยแบบ ถ้าผมไปสู้ตอนนี้คือผมสู้ไม่ได้ เพื่อนก็ไม่มีปืนใช่ปะ ผมมีแต่พลั่วทุกคน ไม่ใช่พลั่วปะเออใช่ใช่พลั่วนะ ไอ้ซื้อหินมากี่อันเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันหมด ถ้าหมดก็คือจบ ขับไม่ได้ทีนี้ อ้าวอย่าบอกนะ อะไรเพื่อน ไอ้แค่เราขับเหรอ ยังไม่หมด ยังไม่หมด เอ้าทำไมเองไม่ขับอ่ะเพื่อน ขับเลย ขับเลย เพื่อนขับเลย เออขับก็ได้มะ อย่าช้าอย่าช้า โอ้โห เรียบร้อยมืดแล้ว รีบๆเลยทุกคน เมื่อกี้ผมจะพูดอะไรได้ลืม เมื่อกี้มันมีอะไรนะ ไอ้คาวบอยใช่ปะ มันนี่ไงเจอบ้านแล้ว ไปดีมาเพื่อนมันจะเจอซอมบี้วะ แต่เผื่ออาจจะมีของอ้าวนั่นไงมีปืน อย่าเพื่อนไม่ได้ทำอะไรผิดอ้าวเรียบร้อย หมาป่า สวัสดีครับหมาป่าเดียวดาย ออกมาแล้วครับผม ผมยังไม่กลัวตอนนี้เฮ้ยมืดแล้วนะเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นไม่ต้องไปแล้วแหละเพื่อนขับไปแล้วนะ อ่ะ ถ้าใครจะมาเล่นกับผมแบบนี้ก็เล่นได้นะช่วงนี้ว่างอยู่ นะฮะ แต่บางครั้งก็อาจจะไม่ค่อยว่างทำไมเพื่อนขับช้า อย่าหยุดดิเพื่อน อย่าหยุด <coughs> ขับต่อเลยเพื่อน เพื่อนอยู่ปะเนี่ย เอานั่นไงมันมาไอ้เพื่อนมันมาเร็วมันมาเร็ว อุ้ย เฮ็ดอะไรเฮ็ดอะไร ตียิงยิงเออ อย่าช้า ตกใจหมด ยิงมันเออ โอ้ ขึ้นมาได้ไงอ่ะ เฮ้ยเพื่อนขับไปดิ อย่าบอกนะเรียบร้อยหินหมด เฮ้ยซื้อมากี่อันก่อน นั่นไงไอ้เพื่อนไอ้เพื่อนมันขึ้นมา โอ้โหปืนเพื่อนอย่างแรงเลย ไปตรงนู้นป่ะไปตรงนู้นเปล่ามันน่าจะมีหินอยู่ แต่ผมว่าน่าจะไกลมันขับไม่ได้แล้วเพื่อน เอาขับได้เหรอ ทำไมตอนนั้นผมขับไม่ได้ ซื้อหินมากี่อันเนี่ยเราไม่ได้เอาหินมาด้วย ผมลืมเก็บศพซอมบี้ทุกคนเอาไปขายนะน่าจะซื้อปืนได้ ขับไปเรื่อยๆเลย อย่าบอกนะอ้าวนั่นไงมันมาเอวไอ้เพื่อนเอ้ย ขับไปดิ โอ้ยขับไป เออขับไปเร็วๆเลยขับไปเร็วๆเลย ขับไปเร็วๆเลยเพื่อนโอ้โห ปืน เอาเก็บศพไปเพื่อนเก็บศพเดี๋ยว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  เอามานี่ก่อนเอามานี่ก่อน ไอ้เพื่อนจะเก็บศพอุ้ย โอ้ยมึงจะลากไปไหนเนี่ย นี่กี่ตัวซอมบี้อ่ะออกมาให้หมดเลย เออคือคืนแวมไพร์ทุกคนคืนแวมไพร์ เฮ้ยเพื่อนเก็บศพดีเอาไปขาย ลากมันเอ็งลากมานี่ก่อนไหม มานี่เลย แป๊บหนึ่งนะเออเก็บศพเก็บศพ เอาไปขาย ไอ้เพื่อนสองคน ช่วยๆกันไว้ทำไมเสียงปืนเหมือน Murder Mystery เลย ขับเลย อย่าบอกนะหินหมด เอาเรียบร้อยเลย ไอ้เพื่อนเอาไงอ่ะมันก็มีไฟอยู่นะ เอามีตังค์ปะเนี่ยวนกลับไปซื้อหินเลย เอานี่ไงมีบ้านอยู่ มีบ้านอยู่มีอะไรไหมเดี๋ยว ไปตีซอมบี้แล้วก็ เอาไปขายทุกคน ทางด้านหน้าน่าจะมีอยู่แต่ว่าแบบ รถไฟมันแบบ มันขับไปไม่ได้ ไปถือปืนไปเพื่อนนักรบเพื่อนนักรบ นักรบล่าซอมบี้เพื่อน ทำไมมันเหมือนอันนี้เลยที่หยดที่ พระเอกมันแบบมันบุกบ้านมันบุกมันบุกว่าอันไอผีปอบอะ เฮ้ยมีมีซอมบี้จริงดิ เออดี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  ไปอันนี้ช่วยอะไรอันนี้เอาไว้ทำอะไรอะ โอ้แค่ล่างเดียวเพื่อนมีประโยชน์ป่ะอย่างเงี้ย เอาเอา เอาไปขายได้เหรอเพื่อนเก็บของไปประมาณห้าอัน อ๋อแล้วอ๋อแล้วเก็บศพซอมบี้ไปฮะ เราก็เลยได้หนึ่งชิ้น มาทุกคนแปดนาที ไปลุยเพื่อนอาจจะมีอะไรเยอะในทางข้างหน้าเพื่อน นะ กระชากมือไปตีหัวซอมบี้ซะ เราอาจจะชนะก็ได้ มันมีบอสตัวใหญ่อยู่ใช่ไหม ที่ TikTok ผมทำอยู่ อันนั้นคือผมตายอันนั้นผมเล่นกับเพื่อน นะ มาดูไปเออ อันนั้นไม่ใช่เพื่อนอันนี้ไม่ใช่เพื่อนผมนะเป็นเป็นแบบคนที่ไม่รู้จักทุกคน ผมไม่มีใครเล่นด้วยก็หาแบบคนเล่นด้วย ขับได้เปล่า ขับไม่ได้เหรอ วนไปซื้อไหม เอ็งเก็บอะไรอะตรงนั้นอะเอ็งเก็บอะไรอะฮะ เอ็งเก็บนี่มาทำไม เออเอามากันก็ได้เออซอมบี้มา ไม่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 เองเอามานี่เพื่อน เดี๋ยวเอาเอามานี่เลยเอามานี่เอามานี่เออ การตรงนี้ โอ้ย เออเอาก็เอาเก้าอี้มานั่งก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอามากันเอามากันเอามากัน เออเชื่อมเลยเออ เดี๋ยวมันมาอีก แต่ว่าลูกมันดูแบบโอ้โหเพื่อน เดี๋ยวขับได้เปล่า เอ้าทำไมเพื่อนขับได้แล้วทำไมผมขับไม่ได้ถามหน่อย เออนั่งได้แล้ว มาครับทุกคนนะ ดูให้จบด้วย คลิปนี้ เล่นแบบรางตายคลิปเต็มครั้งแรก ไปถ้าเจอบ้านถ้าถ้าเจอบ้านแวะนะแวะนะเพื่อนเฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว ไอฉากนี้ผมลง TikTok มา ไปไปเผชิญกันเพื่อน เอ้าไอจะขับไอจะขับไปทำไม เออเรื่องของเพื่อนเถอะ ซอมบี้ตามมาแล้วเพื่อนเออขับไปขับไปเดี๋ยวตาย โอ้ยเป็นอะไรแล้วทำไมเองไม่จอดอ่ะไอ้เพื่อนเอ้ยยิง ยิง เอ้ยไอ้เพื่อนเดี๋ยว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  โอ้ยเกือบตายไอ้เพื่อน ปืนเองยิงระยะระยะไกลได้อ่ะเพื่อนเองก็ยิงดิ โอ้ยตาย ตายแล้วคราวนี้ เอ้ย ไปไกลๆก่อนเดี๋ยวนี้เพื่อนยิงยิงไอ้เพื่อน โอ้ย เบื่อไอ้เพื่อนว่ะ เออตายไปแล้วอันนี้ ไปเก็บไปขายไปไอ้เพื่อนเก็บเอาให้เราเก็บบ้างเพื่อนเพื่อนเก็บมาเยอะแล้ว เออเอ็งเอ็งเอ็งไปตรงนั้นก็ได้เพื่อน เอ็งเอ็งเก็บอันนี้ก่อนไป เรียกไปดูตรงนั้นไป ไปเพื่อนเผชิญโลกกว้างกัน เผชิญสู้กับซอมบี้เพื่อนสรุปเอ็งจะไปไหมเนี่ยเอาเอา งั้นเราเก็บนะเราเก็บบ้างไอ้เพื่อน โอ้ยแล้วเราวางแวมไพร์ไหมวะ แวมไพร์ Twilight นี่เก็บดิ นี่เก็บไม่ได้ เก็บ ไอ้เพื่อนเอ็งเก็บอีกตัวได้ปะ เก็บเออ เออเรื่องของเพื่อนเถอะไป นี่จะเอาซอมบี้ไว้ไหน โอ้ยอย่าลากดิ อือเอาซอมบี้เข้าเตาได้เหรอ ไปเพื่อนไปตรงนั้นปะมันอาจจะมีอะไร ที่แบบมันอาจจะมีอะไรที่มันแบบช่วยเราได้นะเพื่อน จะไปจริงดิ เออไปไปก็ไปเพื่อน ฮะ เดี๋ยวเจอบ้านก็แวะ เพื่อนไม่ไปตรงนั้นเพื่อนกลัวตายใช่ไหมเพื่อน เพื่อนพิมพ์แชทอะไรอ่ะ อ๋อไม่ใช่ก็คือ ผมผมเห็นแล้วว่าเพื่อนพิมพ์อะไรตอนนั้น อยากได้ปืนว่ะเพื่อน หรือว่ามันให้มาเลย เอานี่ไงกลับมาแล้วทุกคน มา ไปเพื่อนที่เดิมเลย มีหินก็ซื้อหินมา เอ้าเรามาถึงเม็กซิโกแล้วเหรอ ตอนนั้นสหรัฐมันอเมริกาใช่ปะ ตอนนั้นถึงอันนี้ถึงเม็กซิโกทุกคน เจ็ดสิบกิโลเมตร อย่าบอกนะว่ามืดอะเรียบร้อย ซอมบี้มาแน่นอนนะ เม็กซิโกไม่น่าจะมีหรอกมั้ง แต่อาจจะมีก็ได้ เหมือนเม็กซิโกมี เหมือนเม็กซิโกมันเปลี่ยนสีทุกคน อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อเดี๋ยวมันไปขายอันนี้ทุกคน ไปขายซอมไอไปขายขายแวมไพร์ จริงๆผมมีซอมบี้เอา เรียบร้อย หมาป่าหมาป่ามาแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมเก็บอันนี้ก่อน เออขายได้อะทุกคนสิบห้าบาท ไอ้เพื่อนขอตังค์หน่อยได้ป่ะเพื่อน มาปะไม่มาไม่มา เรามีผ้าพันแผลอยู่เก็บดิเพื่อนเก็บเลยแล้วไปขาย เออ เอาขายไม่ได้เหรอ มีซอมบี้ปะ ถ้ามาเดี๋ยวตี ทำไมด็อกเตอร์อยู่นี่ อ๋อมันคนละมันคนละแถว เอาเสียงอะไรอ่ะ เอาเก็บศพเก็บศพ เพื่อนเก็บศพ ซอมบี้มันมาทางไหนมาทางนี้เหรอ อ๋อเดี๋ยว อยู่ไหนอ่ะ ขายก่อนแล้วกันตอนเนี้ย ได้มาสองตัวไป ขาย อย่าบอกนะขายไม่ได้หรือขายตรงนี้ เอ้า เสียงอะไรอ่ะ ขายก่อนขายก่อน ขายขายขาย เอ้าผมขายไม่ได้ เพื่อนมันขายไม่ได้เอ้า ซอมบี้ตาย ผมขับรถไฟได้ปะอย่าบอกนะเอ้าเพื่อนออกเกม ไม่เป็นไรลุยเดี่ยวได้แล้วเสียงอะไรทุกคน ซอมบี้มันตายของมันเอง ผมขับรถได้ปะ นั่น ตายก็ตายไปตายไปหมดเลย รถไฟขับได้เปล่าไม่รู้นะ ผมไม่มีหินทุกคน มา ไม่น่าจะมีแวมไพร์ ผมขับไปได้ปะขับไม่ได้ เอาจบข่าวเลย ขับไม่ได้เฉย โอ้ย เอาละทุกคนขับไม่ได้นะทุกคนนะ ผมไปต่อไม่ได้แล้วขออภัยทุกคนถ้าใครอยากให้เล่นต่อ ไปทุกคน ต่อ อี พี สองแล้วกันนะ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ทุกคน ผมเป็นมือใหม่ไงผมเล่นอะไรไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นนะเกมอะไรใหม่ๆพวกเนี้ย ไปทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ เดี๋ยวผมจะต่อ อี พี สองนะกับแมปรางตาย ผมจะเป็น อี พี แน่นอนผมจะเอาแบบนี้เป็น อี พี เหมือนล่าท้าผี ไปทุกคนเจอกันใหม่ อี พี หน้า ถ้ามีโอกาสเล่นแบบนี้ไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะทุกคน